สวัสดีครับผมดาครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับตลาดปิดผมก็เลยมีคลิปพิเศษนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้แชร์เป็นไอเดียหรือว่าเอาไว้เผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากตัดสินใจนะว่าอยากใช้โบรกอะไรดีนะครับในการเทรดตัวทองคำเนาะก็คือ ผมจะเอามาแชร์ที่ผมใช้หลักๆก็จะมีสองตัวนะครับก่อนหน้านั้นอ่ะผมเทรดของโบรกที่เป็นตัว Exness นะครับตัวนี้เป็นบัญชี Standard นะครับแล้วก็มีปัจจุบันนี้ผมมาเทรดตัวโบรกของ จี เอ็ม ไอ นะครับซึ่งจะเป็นตัว บัญชี Standard เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบรูปทรงกราฟให้ดูแล้วก็มาเทียบตัว spread ราคากันนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเนาะเรามาเริ่มกันที่ตัวดูทรงกราฟก่อนนะว่ากราฟเนี่ยมันลักษณะคล้ายกันหรือเปล่านะครับ โบรกเขาจะโกงกราฟหรือเปล่าเขาจะแต่งกราฟขึ้นมาเองหรือเปล่านะเราลองมาเปรียบเทียบกันในสองโบรกเกอร์นะซ้ายมือเป็น จี เอ็ม ไอ นะครับขวามือจะเป็นตัว Exness นะ ตัวนี้เป็น Time Frame Day นะครับ ตัวนี้ก็ Time Frame Day แล้วก็เป็นราคาล่าสุดนะครับของวันนี้ที่ตลาดปิดนะครับเรามาลองเปรียบเทียบกันก่อนนะตัวรูปแบบของทรงกราฟเนี่ยเราให้เราสังเกตตรงช่วงนี้ นะครับเป็นหลักนะ มันทำไส้เหมือนกันเนาะคล้ายๆกันแต่ว่าตัว เราจะเห็นว่าตัวของ จี เอ็ม ไอ เนี่ย ตัวนี้มันจะเริ่มที่ มันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สามวันนะครับวันที่สามนี้ร่วงนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ถึงร่วงนะครับมันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ
ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเกิดจากว่าแต่ละโบรกเกอร์นะเขาไปจดจัดตั้งบริษัทไว้ที่ตรงไหนบ้างนะครับ ทวีปคอมเวลามันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในส่วนของ time zone ของเวลาเนาะ
แต่ถามว่าภาพรวมมันเสียหายอะไรไหมส่วนตัวผมมองว่ามันไม่เสียหายนะเอาตรงๆก็คือตรงเนี้ยผมรับได้นะถ้าเป็นผม แต่ว่ามองทรงกราฟถ้ามองภาพรวมเนี่ยก็คือแน่นอนว่ามันมันก็ไม่แตกต่างกันมากนะ เนี่ยส่วนตัวผมตรงนี้ก็พักคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ช่วงที่เขาขึ้นเนี่ย ถามว่ามันเพี้ยนมากไหมนะ ส่วนตัวผมว่าไม่เท่าไหร่ รับได้นะครับเนี่ย เห็นไหม ถ้ามองตัวคลื่นของสวิงราคานะมันก็คล้ายกันเลยแหละนะครับแต่ว่าถ้านับเป็นแท่งต่อแท่งมันอาจจะมีบ้างนะครับที่มันราคามันอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่มองภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่าโอเคเลยนะครับทั้งสองโบรกนะครับแต่ส่วนที่ผมได้มาเลือกใช้ จี เอ็ม ไอ เนี่ยก็เพราะว่านะครับผมใช้วิธีการเทรดโดยการ จำกัดความเสี่ยงโดยการใช้ hedging เป็นหลักนะครับซึ่งตัว จี เอ็ม ไอ เนี่ยเขาไม่มี swap นะครับในการเทรดทองคำนะครับผมก็เลยได้ เลือกใช้ตัวบัญชีของโบรก จี เอ็ม ไอ นะครับส่วน Exness เนี่ยตอนที่ผมเทรดอ่ะมันมีค่า swap นะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวความผันผวนของราคา spread เนี่ยช่วงราคาที่จะปิดตลาดเนี่ยมัน spread ห่างมากนะครับซึ่งมันบางทีมันก็เยอะเกินไปอะเนาะผมผมก็รับ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ข้อแตกต่างอีกอันนึงนะครับสำหรับตัวทองคำเนี่ยก็จะเป็น spread ตัวนี้ของทองคำของ จี เอ็ม ไอ เนี่ยจะมีตัวทศนิยมสองจุดนะครับแต่ว่าของ เอ่อ Exness เนี่ยจะมีอยู่ที่สามจุดเห็นไหม เพราะฉะนั้นตัว spread มันก็จะเพิ่มมากขึ้น นะแต่ว่าถ้าเรามาเทียบกันมันก็ตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ spread ก็จะห่างอยู่ที่แปดสิบเจ็ดจุดนะครับ ตอนที่ราคาปิดนะ ส่วนตัวของ Exness เนี่ย ถ้าตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งนะครับก็จะห่างกันอยู่ที่ยี่สิบจุด spread ถือว่าของ จี เอ็ม ไอ เนี่ยอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกข้อดีข้อเสียก็คือผมได้อธิบายไปแล้วเนาะว่ามันแตกต่างยังไงทำไมผมถึงได้เลือกใช้ จี เอ็ม ไอ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับต้องเอาไป ตัดสินใจเองได้เลยนะว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้โบรกอะไรนะครับตัวนี้เราไม่ได้บังคับกันนะสำหรับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาติดตาม รายการ Forex Racing เนาะส่วนถ้าใครอยากสนับสนุนเรานะครับก็สามารถเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครที่มาดูเฉยๆนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันนะครับไม่ได้บังคับตัวนี้เอาตามที่เพื่อนๆพึงพอใจได้เลยนะครับแล้วอีกกรณีหนึ่งที่เรามองว่าในส่วนตัวของผมนะ เนื่องจากว่า Forex เนี่ยมันยังถือว่ามันน่ากลัวสำหรับบ้านเราสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะนะแต่คนที่รู้เขาก็เทรดกันปกติ นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมมองว่าที่ที่เจอนะส่วนมากบอกว่าโบรกเกอร์โกงนะครับเนื่องจากว่ามันมีโบรกเกอร์หลายหลายโบรกเกอร์มากนะครับในบ้านเราแล้วก็บางคนนะครับอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า โบรกเกอร์สร้างกราฟเองนะครับเขาไม่ส่งราคาให้เราจริงๆนะ มันก็อาจจะ ส่งผลเสียในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมนะผมผมมองว่านะ ถ้าโบรกเกอร์เขาจะโกงกราฟแบบนั้น ก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีหลายคนที่เอาเปิดแต่ละโบรกเนี่ยมาเทียบกันแบบนี้นะครับว่า ว่ากราฟมันจะเหมือนกันไหมแต่ส่วนมากก็คือมันเหมือนกันหมดนะก็คือโบรกเกอร์ถ้ามีโบรกเกอร์ไหนโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่กล้าโกงกราฟนะและแล้วสร้างกราฟให้มันเพี้ยนเนี่ย ไม่เหมือนกันเนี่ยแน่นอนว่าโบรกนั้นจะไม่ได้เกิดเลยนะครับ อ่าเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลกันหมดนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะคลายความกังวลใจสำหรับเพื่อนๆไปในระดับหนึ่งนะสำหรับมือใหม่ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับมี คู่เงินไหนที่น่าสนใจหรือว่าอยากให้ผมปรับแนวโน้มรายการแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบคำชี้แนะของเพื่อนๆนะครับมาปรับปรุงมาแก้ไขเพื่อพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแชร์นะครับในส่วนตัวมุมมองของผมเองนะเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ